บอกเขาว่าเป็นอเมริกาแม่งไม่เชื่อแต่ชื่อเราแม่งหล่อเลยเว้ยแต่แบบหน้าตาเราแม่งไม่ได้ เลยแบบโดน Bully มาตลอดอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าเป็นเขมรหรือเปล่ามึงเป็นแขกวะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเป็นอเมริกาเว้ย
อ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับผม ชื่อ Daniel เบนเบนซิลัม
เป็นคนจากไหนคะ
ออมเกิดที่อเมริกาแล้วก็มาโตที่พัทยา อายุ19ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่ Bangkok University
ค่ะ นิยามคำว่า Bully ของคุณคืออะไรคะ
Bully อ่ะ
อือฮึ
ทำให้คนหนึ่งที่แบบ รังแกคนที่อ่อนแอกว่าทำให้ เราสูงขึ้นนะครับ
เคยโดน Bully เรื่องอะไร เพราะอะไรคะ
Bully เรื่องหน้าตา คือแบบเราเป็นลูกครึ่งแต่แม่ง หน้าตาแม่งเขมรนะ เออ แล้วแบบ มีความสับสนอยู่ในตัวไหมคือแบบ ตอนเรามาไทยแรกๆใช่ไหม เราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เอ้ยเราพูดแต่ภาษาอังกฤษแต่พูดภาษาไทยไม่ได้ พออยู่ไปนานปุ๊บ แม่งพูดภาษาไทยได้เว้ยแต่แม่งลืมภาษาอังกฤษเลยแม่ง Bully หนักกว่าเดิมมีความสับสนในตัวเองมากเลยเว้ย คือแบบ บอกเขาว่าเป็นอเมริกาแม่งไม่เชื่อแต่ชื่อเราแม่งหล่อเลยเว้ยแต่แบบหน้าตาเราแม่งไม่ได้ เลยแบบโดน Bully มาตลอดอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าเป็นเขมรหรือเปล่ามึงเป็นแขกวะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเป็นอเมริกาเว้ยเออ
แล้วมีเหตุการณ์อะไรอีกไหมที่ทำให้ตัวเองแบบ กระทบจิตใจหนักมากเลย
มีเหตุการณ์ หลายเหตุการณ์เลยอะ คือแบบ พ่อเราจะไปซื้อคอนโดเว้ย แล้วแม่งแบบโดนเหยียดว่า คิดว่าพ่อเราเป็นคนอินเดียเว้ย แต่พ่อเราหน้าตาเหมือนแขกมากเลยนะแต่แบบคิดว่าเป็นคนอินเดีย เออแล้วเดินเข้าไปปุ๊บเจอพนักงานต้อนรับบอกว่าที่นี่มีแต่ฝรั่งอยู่นะไม่มีอินเดียอยู่อะไรเงี้ยแล้วแบบเหยียดพ่อเราโดยแบบ เห็นแค่หน้าตา นั่นแหละ <laughs> เลยไม่ได้โรงแรม เออ แล้วก็นี่เลย มา อันนี้คือกระทบจิตใจมากที่สุดเลยคือแบบ เรามาไทยตอนแรกเว้ย หน้าตาเราก็เขมรแหละแต่แบบ เออมาสมัครเรียน เขาคิดว่าเราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยเราสมัครเรียนที่ โรงเรียนนานาชาติอะไรเงี้ย เขาคิดว่าที่นี่เป็นโรงเรียนนานาชาตินะ ลูกคุณพูดภาษาอังกฤษได้หรือเปล่า นั่นทำให้แม่ผมโกรธมากเลยแบบ แม่สมัครโรงเรียนนั้นนะคือแบบทุกคนแม่งตัดสินแต่ภายนอกอะ โดยไม่รู้เลยว่าแบบ ตัวตนเราแม่งคืออะไร ทั้งที่พาสปอร์ตเราเป็นอเมริกา เราเกิดที่นู่นด้วยซ้ำอะ แต่มาตัดสินว่า เราเป็นอย่างนู้นอย่างนี้วะ
แล้วรู้สึกยังไงตอนที่โดน Bully
มันก็ รู้สึกแย่นะ แต่เราต้องหาวิธีปรับตัวเว้ย คือเราต้องเป็นแบบคนคิดบวกอะไรเงี้ย อยากบอกทุกคนมากนะที่เป็นลูกครึ่งอะไรเงี้ย ถ้าลูกครึ่งหล่อแม่ง อันนี้คือแบบจากใจเลยใช้ลูกครึ่งหล่อแม่งแบบ ได้รับการตอบรับทุกอย่างเลยอะแต่ลูกครึ่งแบบขี้เหร่ของเราก็มีนะเว้ยแบบ เพื่อนๆเราอะไรเงี้ยแต่เป็นลูกครึ่งที่แบบหน้าแม่งไม่ใช่ลูกครึ่งอะ ก็อยากให้ปรับตัวแบบหลายๆอย่างอะไรเงี้ย คิดเป็นคิดบวก คนพวกนั้นแม่งไม่ไปไกลหรอกเว้ย เราต้องปรับตัวให้ได้เว้ย
แม่รู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ที่มีคนมา Bully Daniel
ก็รู้สึก แย่นะคะ ที่เขา Bully ลูกชาย มีเหตุการณ์อยู่วันหนึ่ง คุณแม่กับน้อง กลับมาที่ไทยไปสมัครเรียนให้ลูก ก็นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปเพราะหาโรงเรียนไม่เจอ เสร็จแล้วพา น้องเข้าไป สมัคร เรียน ในออฟฟิศไม่ได้ถามเราเลยว่า น้องมาจากไหนสัญชาติอะไร แค่มองหน้าแม่กับลูกแล้วเขาบอก คุณไหวเหรอ ค่าเทอมแพงนะ แล้วที่นี่ ใช้ภาษาอังกฤษกัน ลูกคุณเข้าใจภาษาอังกฤษเหรอ อย่างนี้นะคะ แม่ก็ฉุนปี๊ดเลยค่ะ ก็เลยบอกว่า ทำไม ที่นี่ ยังไม่ได้ถามเราเลยว่าเด็กมาจากไหน เข้าใจภาษาอังกฤษไหม ลูกก็มองหน้าแม่เพราะลูกไม่เข้าใจภาษาไทยเลย ก็ถามว่าแม่มันคืออะไรณตอนนั้นนะคะ คุณแม่ก็โมโหก็เลย ยื่นพาสปอร์ตให้เขาดู ว่าเด็ก เกิดที่อเมริกา ภาษา อเมริกาล้วนๆ อังกฤษล้วนๆ ไม่เข้าใจภาษาไทยสักคำเลย แต่คุณเห็นน้องเนี่ย คุณก็เลย แค่มองภายนอก คุณก็ตัดสินแล้วว่า เด็ก จะเรียนไม่ทันคนอื่นเพราะเด็กจะใช้ภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่สุดท้ายคุณคิดผิด ที่คุณ มองคนแต่ภายนอก นะคะ คุณแม่ก็เลยบอกคนที่ออฟฟิศนั้นว่า จะไม่สมัครละ ก็เลยจะเดินออกจากออฟฟิศแล้วผู้ปกครองที่จะไปสมัครเรียนให้ลูกเขาก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น คุณแม่ก็เลยพูดภาษาอังกฤษขึ้น อธิบายให้เขาฟัง ทีนี้ลูกชายที่พาไปสมัครเรียนน้องอะค่ะ เขาบอกว่า ทำไมเขาต้องพูดอย่างนั้น เราใช้ภาษาอังกฤษกันทั้งสองคนกับแม่ลูกเขาเลยตกใจกับภาษาที่ลูกใช้ว่า เอาน้องเป็นคน อเมริกันเหรอ ทำไมถึงพูดภาษาอังกฤษเก่งจัง คุณแม่ก็เลยยื่นพาสปอร์ตให้เขาดูอีกทีหนึ่ง บอกคุณสอบตกแล้วล่ะ คุณมองแต่ภายนอก แล้วผู้ปกครองที่นั่งข้างๆก็เดินออกจากออฟฟิศด้วยกัน3ครอบครัว ซึ่งมารยาทตรงนั้นมันไม่ดีเลย คุณแม่ก็เดินออกมาแบบผิดหวังมาก ก่อนที่จะกลับมาอยู่เมืองไทยเรา ศึกษาโรงเรียนนี้อย่างดีว่าโอเคทุกอย่างดีหมด แต่พอเรามาเจอเหตุการณ์ตรงนั้นเรามีความรู้สึกว่า มันไม่ใช่ ก็เลยพาคุณลูกออกจากออฟฟิศนั้นมา ค่ะ
มีอะไรอยากบอกคนที่ Bully คุณ
อยากบอกว่า ขอบคุณนะแม่ ขอบคุณที่ทำให้เราเห็นจุดอ่อนของเรา ทำให้เรามาแก้ไขตัวเองขอบคุณที่ ทำให้เรา ไปไกล ขอบคุณนะแม่ที่แบบ ทำให้เราเห็นจุดอ่อนของตัวเองอะไรเงี้ย ถึงจะเป็นเรื่องตลกของพวกนายอะไร แต่ มันทำให้เราพัฒนาขึ้นว่ะ ขอบคุณมากจริงตอนนี้เรามาไกลมากนะเราคิดว่าเรามาไกลนะเว้ย
อยากฝากข้อคิดอะไรถึงคนที่โดน Bully อยู่ตอนนี้
อยากบอกว่า ปรับตัวมันไหมโลกมันไปข้างหน้า คนที่ Bully เรามัน ไม่อยู่กับเราตลอดชีวิตอะ สุดท้ายเราก็ต้องอยู่กับตัวเอง พัฒนาตัวเอง เอาจุด Bully นั้น พัฒนาตัวเองอย่ากลัวที่จะพัฒนาอย่าอาย อย่าเอาจุด Bully ตัวเองมา ทำให้เรายอมแพ้ เราไปตามฝันเว้ย มันไม่เกี่ยวที่หน้าตาหรือว่ารูปลักษณ์อะไรทุกอย่างหรอก เกี่ยวที่ความสามารถของคุณ
อ่ะคุณแม่มีอะไรอยากบอก Daniel ไหมคะ
ก็คุณแม่ก็จะบอก Daniel ว่า ถ้าโดน Bully ก็ไม่เป็นไรลูก คนเราหักห้ามคนอื่นไม่ได้ หนูก็ต้องยอมรับตัวเองถ้าใคร Bully เรามาเหมือน สีผิวเราเนาะ
อืม
สีผิวเราไม่เหมือนใคร เออมาจากไหนโอเคเขมรเหรอก็บอกใช่ลาวเหรอใช่
<laughs>
ไทยเหรอใช่อเมริกันเหรอใช่อินเดียนเหรอใช่ นะลูก เรายอมรับทุกอย่างไม่ต้องไปรู้สึกแย่กับคำ Bully ของใคร เพราะว่าคำพวกนั้นทำร้ายเราไม่ได้เราจะไม่ให้ คำพวกนี้มาทำลายความรู้สึกของเราทำร้ายจิตใจของเราลูก เนาะ
อืม
เราก็สู้ต่อไป สิ่งที่สำคัญคือครอบครัวเราเรารักกันพ่อแม่พี่น้องเรารักกันดีลูก นะอบอุ่นดี เพราะฉะนั้น ตั้งใจ เรียนให้จบให้แม่ให้ลูกนะ
โอเค
เออนะ Mommy love you always นะ
Love you too
อืม อืม
พอแล้ว
กอดแม่หน่อยเร็วไปกอดแม่เร็วไปกอดแม่
อืม
อืม
โอเค ดูกางเกงใหม่ดิดูกางเกงโชว์กางเกงเขาดิโชว์กางเกง
นี่
ไหนไหน
หลุยส์วิตตอง ลายหลุยส์วิตตอง